เคยมีคนกล่าวไว้ โรงพยาบาลคือที่ของผู้ป่วย ไม่ว่าจะบาดเจ็บเล็กน้อยหรือเจียนตายตราบใดที่ถึงมือหมอทันเวลา ผู้ป่วยเหล่านั้นที่ว่าก็รอดได้ราวปาฏิหาริย์ หากเป็นสมัยก่อน แม้แต่โรคที่เกี่ยวกับช่องท้องหรือกระดูก ซึ่งไม่น่าจะนำพาผู้ป่วยข้ามไปยังโลกหน้าได้ ญาติยังต้องทำใจ ทว่าปัจจุบันด้วยเทคโนโลยีและวิวัฒนาการทางการแพทย์อันทันสมัย โรคร้ายที่เคยถูกเรียกว่าโรคคนรวย อย่างมะเร็ง ยังสามารถรักษาได้ แล้วโรคนี้ก็ฆ่าชีวิตผู้คนไปปีหนึ่ง ถือว่าน้อยกว่าอุบัติเหตุหลายเท่าตัว แต่อย่างที่ได้กล่าวมาข้างต้น โรงพยาบาลแม้จะเป็นสถานที่รักษาผู้ป่วยผู้ไข้ให้หายก็จริง แต่คนที่ต้องมาตายที่นี่เองใช่ว่าจะไม่มี ซ้ำจำนวนหรือก็ไม่ใช่น้อยๆอีกด้วย เป็นเช่นนั้นแล้ว ดวงวิญญาณของเขาเหล่านั้นจะไปไหนเสียเล่า ถ้าไม่ใช่ต้องวนเวียนอยู่ยังสถานที่ตาย ออกมาหลอกหลอนทั้งคนไข้และบุคลากรแบบตั้งใจและบังเอิญ มันเป็นปกติ เพราะโรงพยาบาลพูดแบบบ้านๆผีเยอะยิ่งกว่าวัดเสียอีก ทว่านอกจากดวงวิญญาณที่ต้องติดอยู่ในสัมปรายภพ โดยมีฉากเป็นโถงทางเดินสีขาวทอดยาวสุดลูกหูลูกตา ห้องรักษาและเตียงพักฝืนกับเครื่องมือมากมายหลายชนิด เพราะแต่ที่นี่ ยังมีอีกจำพวกหนึ่งที่ถูกตรึงไว้ด้วยเจตนาร้าย ตรึงไว้ด้วยความแค้นของผู้กระทำและตัววิญญาณที่ถูกกระทำ ตรึงไว้ด้วยอาคมขลัง ตรึงไว้รอหวังเพียงสิ่งเดียว ดวงวิญญาณดวงนั้นๆต้องทนทุกข์ทรมานไม่ได้ไปผุดไปเกิดตราบกาลปาวสาน ถูกสาปแช่งเพราะผู้ไม่รู้เข้าใจว่าเหียน ไม่สามารถรับบุญกุศลใดๆ แต่กับคำแช่งกลับถมใส่เต็มๆ น่าเวทนายิ่งนัก เรื่องนี้เกิดขึ้นกับตัวผมเอง ผมรับรู้เรื่องน่าเศร้าที่ว่า เมื่อครั้งไปนอนเฝ้าไข้น้าสาวยังโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง แกจำต้องนอนพักฝืน ให้น้ำเกลือ ให้ยาแก้ปวด เพราะมีแผลในกระเพาะ ก็คนไม่ชอบกินข้าวนี่เนาะ วันๆซัดแต่กาแฟและเครื่องดื่มชูกำลัง ถ้ากระเพาะไม่ทะลุมันจะไปไหนเสีย ด้วยว่าผมเป็นคนเดียวในครอบครัวที่ว่างเรายังเป็นนักศึกษาเวลาเรียนหรือก็น้อยหนัก บางวันเรียนแค่วิชาเดียวบางวันไม่มีเรียน ฉะนั้นกะกลางคืนในการนอนเฝ้าเพื่อช่วยเหลือยามน้าสาวของผมจำเป็นต้องเข้าห้องน้ำหรือปวดท้องร้องโอดโอยหาหมอขอยาแก้ปวดจึงตกเป็นของผมโดยไม่อาจปฏิเสธได้ ไม้ วันนี้มาเร็วหน่อยนะแม่ต้องไปธุระ ป้าพรข้างบ้านแกเสียแม่ต้องไปช่วยงาน ครับครับ ไม่เกินบ่าย 3เดี๋ยวถึงแน่นอนแต่ขอเพิ่มเป็น1,100นะแม่ เจ้าลูกคนนี้นี่ เสียงแม่เอ็ดใส่ผมผ่านไปสายตามด้วยหัวเราะ แน่ละใครจะมานอนเฝ้าฟรีๆมันต้องมีการจ้างมันต้องมีกระตังเข้าล่อถึงจะเป็นน้าแท้ๆก็เถอะนั่นหลักคือผม บ่าย 2:30ไม่ขาดไม่เกิน ผมพาตัวเองเดินผ่านห้องพักผู้ป่วยแบบเตียงคู่ที่เรียงรายสองฟากฝั่งของโถงทางเดิน จุดหมายคือห้องสุดท้ายประตูไม้สีขาวมีกระจกใสขนาดฟุตคูณฟุตติดอยู่ในระดับสายตา นั่นแหละคือห้องพักฝืนที่น้าผมนอนรักษาตัวอยู่ และแน่นอนผมไม่ลืมที่จะถือมะละกอสุกอันเป็นผลไม้โปรดและหมอไม่ห้ามมาฝากด้วย อย่างน้อยก็ช่วยให้น้าสาวของผมมีชีวิตชีวาขึ้นบ้าง เพราะอย่างที่รู้กันอาหารโรงพยาบาลรสชาติโอชาแค่ไหนอร่อยลิ้นจนกินเหลือทุกมื้อ สวัสดีครับน้าเกสรแม่ ผมยกมือไหว้ทักทายทันทีที่เปิดประตูเข้าไป ทั้งคู่พยักหน้าให้ยิ้มน้อยๆแต่ผมรู้สึกถึงบางอย่างที่แฝงในรอยยิ้มนั้นมันดูเจือไปด้วยความกังวลชอบกลนัก มีอะไรหรือเปล่าครับอาการน้าเกสรไม่ดีขึ้นหรือ เปล่า แม่เป็นคนตอบแม้แต่น้ำเสียงยังสอถึงความไม่สบายใจจนผมเริ่มรู้สึกไม่ดีตาม อาการน้าแกนะดีขึ้นมากแล้ว นอนต่ออีก 2-3 วันก็คงได้กลับบ้านแต่ ไม่เอาไม่นอนให้ไปนอนที่ไหนก็ได้แต่ต้องไม่ใช่ที่นี่ไม่ใช่ในห้องนี้ น้าสอนค้านจนผมสะดุ้งอุปนิสัยดังเดิมของแกนับตั้งแต่จำความได้ เป็นคนอ่อนหวานพูดจ๋าจ้าจ๋าไอ้การตะคอกใส่ใครนี่อย่าได้หวัง แล้วนี่แกเป็นอะไรผีเข้าหรือ มานี่มาคุยกับแม่ตรงนี้ แม่บอกพร้อมล้างแขนผมเดินผ่านเตียงไปยังระเบียง ทันทีนั่นเองผมก็ต้องมีอันหงายหลังแทบล้มทั้งยืน เพราะน้าเกสรแกพุ่งพรวดมากระชากชายเสื้อแม้แต่ตัวเองยังหน้าคว่ำขมำร่วงเตียงแกก็ไม่หวั่นนั่นยิ่งทำให้ผมแปลกใจหนักกับอาการของทั้งคู่จนต้องหลุดตวาดออกไป มันอะไรกันครับเนี่ยมันเรื่องอะไรกัน ทั้งแม่และน้าเกสรเงียบไปในบันดล ใช่แต่น้าเกสรเท่านั้นที่ไม่เคยตวาดหรือตะคอกใส่ใคร ผมเองก็เช่นกันถูกพ่อแม่ปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กๆว่าไม่ชอบอะไรก็อย่าทำแบบนั้นแต่ครั้งนี้มันเกินไปจริงๆสุดจะทนกับท่าทีมีลับลมคมในของทั้งคู่ ที่นี่มีผีในห้องนี้มีผี หา น้าเกสรตอบทันทีพร้อมเหลียวซ้ายและขวาหน้าเป็นห่วงผมเองก็อุทานทันควันเช่นกัน มีผีในห้องนี้นะหรือ เกือบอาทิตย์แล้วที่ผมมานอนเฝ้าแกและยังหลับทีหลังตื่นก่อน ไม่มีคืนไหนเลยที่จะได้พบเจอเหตุการณ์อันน่าสะพรึงจนต้องเอ่ยถึงอดีตมนุษย์เช่นนั้น ยังไงครับผีที่ไหนผีใคร ผีผู้หญิงอยู่ในห้องนี้แหละอยู่ตลอดเลย น้าเกสรบอกว่า ทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืน หากน้าเกสรถูกทิ้งให้อยู่เพียงลำพังหรือเพียงแค่ผมลับสายตาไปชั่วครู่เช่นเข้าห้องน้ำออกไปยืนสูดอากาศหรือโทรศัพท์ที่ระเบียง จะมีผีผู้หญิงในชุดคนไข้ปรากฏตัวยืนมองหน้าน้าเกสรอยู่ที่ปลายเตียงยืนอยู่แบบนั้นไม่ขยับไปไหนและจะหายไปทันทีที่มีคนอื่นหรือผมกลับเข้ามาในห้อง หรือบางครั้งที่ผมออกไปตามหมอเวลาน้าเกสรปวดท้องผีผู้หญิงที่ว่าก็จะปรากฏตัวทันที ไม่ยืนปลายเตียงที่เดิมก็ข้างเตียงฝั่งซ้าย ถ้าโผล่มาข้างเตียงนี้น้าผมแทบบ้าเพราะเจ้าหล่อนจะค่อยๆโน้มตัวลงมาหาจนใบหน้าห่างกันเพียงฝ่ามือค้างอยู่แบบนั้นครู่ใหญ่ก่อนมือขาวซีดของหล่อนจะยกขึ้นมาเคาะบริเวณขอบเตียงดังกึกกึกเกิก พอมีคนเข้ามาก็หายไป เป็นแบบนี้ตลอดนับตั้งแต่วันแรกที่น้าเกสรถูกพาตัวมานอนในห้องนี้ ไม่บอกหมอให้ทีย้ายน้าไปที่ห้องอื่นห้องรวมก็ได้ ถ้าเตียงเต็มน้ายอมนอนข้างนอกหรือจะให้กลับบ้านแล้วเที่ยวมาหาหมอทุกวันน้าก็ยอมแต่ไม่เอาห้องนี้ไม่นอนห้องนี้ ใจเย็นๆก่อนครับน้า ผมวางถุงมะละกอลงบนโต๊ะเอ่ยปลอบใจ มันอาจเป็นเพราะฤทธิ์ยาน้าเลยตาฝาดไปผมอยู่เฝ้าน้าทุกคืนยังไม่เคยเจอเลย เอาแบบนี้ก็แล้วกันถ้าน้ากลัวจนไม่ไหวแล้วล่ะก็หลวงพ่อกวยท่านช่วยได้ พร้อมกันนั้นผมก็ปลดเอาสร้อยพระที่สวมมาตั้งแต่เด็กให้น้าเกสร คำว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยได้เสมอผมก็เพิ่งเห็นแก่ตาเอาวันนี้ สีหน้าของแกดูดีขึ้นมาเล็กน้อยและยอมอยู่ห้องนี้ต่อแต่โดยดี เมื่อเห็นว่าน้าเกสรมีอาการดีขึ้นแล้วแม่จึงกลับก่อนนั้นยังยื่นแบงค์เทาให้เป็นของกำนัลแก่ผมตามที่ขอไว้ เอาเถอะแม้จะรู้สึกใจวิววิวที่ของดีที่ติดตัวมาตั้งแต่เด็กต้องฝากไว้กับคนอื่นแต่แค่เห็นเลข0 3ตัวต่อท้ายเลข1ไอ้ที่ว่าใจวิววิวพันกลายเป็นวิดวิวในพริบตา นอกจากพระสงฆ์และคำสอนขององค์ศาสดาก็มีเงินตานี่แหละที่ทำให้ผมอุ่นใจได้ แต่ผมไม่รู้เลยว่าการกระทำเช่นนั้นเป็นการเปิดโอกาสให้ความหลอนและความเศร้าอันเป็นเบื้องหลังของทุกอย่างประเดประดังเข้าหาผม ทุกสิ่งที่น้าเกสรเจอผมรับมาคนเดียวเต็มๆ ผมเฝ้าไข้ด้วยความสบายใจจนกระทั่งช่วงค่ำตลอดเวลาน้าเกสรไม่งอแงอย่างทุกวัน ได้รับยากินอาหารแล้วหลับไปด้วยดี แต่ผมเซไม่ว่าจะพยายามอย่างไรก็นอนไม่หลับเอาเสียเลย เข็มสั้นของนาฬิกาติดผนังเลื่อนจากเลข7เป็น8เป็น9 10และ11ตามลำดับ5 ทุ่มเข้าไปแล้วผมยังนอนตาค้างสว่างใจอยู่เลยนั่นจึงทำให้ผมเริ่มหงุดหงิด น้าเกสรหลับไปแล้วซ้ำยังมีหลวงพ่อกวยคุ้มครองผมไม่ต้องเป็นห่วงผมจึงออกไปรับลมที่นอกระเบียง มองดูถนนด้านล่างที่นานๆครั้งจะมีรถวิ่งผ่านไปมา เยื้องไปทางขวามือสักเกือบ500 เมตรเป็นร้านสะดวกซื้อ24 ชั่วโมงเงียบกริบไม่แพ้กัน กำลังคิดอะไรเพลินๆก็มีอันต้องสะดุ้งโหยงเพราะแววเสียงคนเปิดประตูห้องเข้ามา ผมหันไปก็เห็นบุรุษพยาบาลกับพยาบาลอีก2 คนขนาบเตียงเข็นซึ่งมีหญิงสาวนอนลืมตาโผงอยู่ ไม่น่าเลยพี่แอม หนูเตือนพี่แล้วแท้ๆว่าอย่าไปยุ่งกับหมอนบ เมียหมอก็ใจร้ายเหลือเกินบังคับผัวให้ทำกับผู้หญิงแบบนี้ ไม่ใช่แก พยาบาลอีกคนหนึ่งแย้ง พี่แอมเขาหนีห่างแล้วถึงกับทำเรื่องขอย้ายโรงพยาบาลกลับไปอยู่ต่างจังหวัดด้วยซ้ำแต่ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นส่งเรื่องไปกี่ครั้งกี่ครั้งก็ถูกปฏิเสธ ก็จะอะไรเล่าไม่พ้นเมียหมอนบนั่นละหล่อนเป็นลูกสาวเจ้าของโรงพยาบาลนี่ผมเล่นแง่กักตัวพี่แอมไว้เพื่อจะทรมานแบบนี้นั่นละ มามาช่วยกันซะให้เสร็จๆเรารีบไปกัน คราวนี้เป็นบุรุษพยาบาลเก่าบ้าง ว่าแล้วพวกเขาก็ช่วยกันยกร่างหญิงสาวนามว่าแอมย้ายจากเตียงเข็นมาวางทับร่างน้าเกสรและสามารถวางลงไปราวกับบนเตียงนั้นน้าเกสรไม่มีตัวตนก็มีปาน พวกหนูขอโทษนะคะพี่แอม หนึ่งในพยาบาลเก่าก่อนพากันเดินออกไป ผมแลเห็นน้ำหยดใสๆรินออกจากหางตาผู้ถูกทิ้ง ผมเจ็บแป๊บตรงกลางอกแปลกๆและน้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว ครู่เดียวก็มีคนเดินเข้ามาอีก เป็นพยาบาลมีอายุพอสมควรกับชายชรานุ่งขาวสะพายยามใบหน้าเหี้ยมดุดัน เอาเลยฉีดยาให้มันแล้วที่เหลือข้าจะจัดการเอง ชายชราว่ามองหญิงสาวบนเตียงแววตาไร้ความปราณีสงสาร พยาบาลมีอายุนางนั้นจัดการเฉียวอะไรบางอย่างเข้าไปในตัวหญิงสาวนามว่าแอม ครู่เดียวร่างกายที่เคยนอนนิ่งขยับไม่ได้ดังปูนปั้นกลับมีอาการสั่นเล่าเหรกดวงตาเบิกค้าง หู จมูกและปากมีเลือดสดๆไหลเยิ้มออกมา <laughs> อโหสิกรรมให้ข้าเถอะวะนางหนู ผู้ชายที่เองไปเป็นเมียน้อยเขาเมียเขาดุอย่างกับหมาบ้า ฆ่าคนง่ายๆซ้ำยังสั่งให้ข้าสะกดวิญญาณเองเอาไว้อีก ความจริงข้าไม่อยากทำแต่เงินมันหนาข้าเลยจนใจ ครั้นแล้วก็สั่งให้พยาบาลนางนั้นเปิดเสื้อหญิงสาวพอให้เกิดที่ว่างระหว่างหน้าอกทั้งสอง ชายชราจุดเทียนสีดำสนิทหยดเทียนร้อนๆลงไปพร้อมว่าคาถาเสียงดังฟังชัด นะมัดโมผูกพุทธรัต ทากเรืองยะมัดสวาหะ เมื่อเป่าพรวดจนเทียนดับหญิงสาวผวาเฮือแอนตัวขึ้นขางเกือบจะเป็นท่าสะพานโค้ง และทันทีนั้นชายชราที่ว่าเร่งพลิกที่นอนและพาปูเตียงด้านซ้ายมือหญิงสาวขึ้นใช้เทียนเล่มเดียวกันขีดเขียนลงไปพร้อมว่าคาถาอีกครั้ง ตึงเติงเกริงเกิง กูจะขึงกูจะมัด อุดอัดมัดบ่ให้ไปไหน ตอกติดไว้บ่มีหนีหายตอกติดไว้ด้วยนะโมพุทธายะ จบคำร่างของหญิงสาวที่แอนอกขึ้นพันทิ้งตัวลงโครมสนั่น จากที่ผมเห็นเธอไม่หายใจแล้ว หนึ่งพยาบาลใจเหี้ยมกับอีกหนึ่งหมอผีใจโฉดพากันเดินออกไปผมทำอะไรไม่ถูกเลย ช่วยฉันได้ไหม ช่วยปลดปล่อยฉันที ฉันทรมานเหลือเกิน จู่ๆเบื้องหน้าผมพันปรากฏร่างหญิงสาวในชุดคนไข้ลักษณะโปร่งแสงใบหน้าเศร้าหมองนั้นชัดเจนว่าเป็นคนเดียวกันกับที่โดนฆ่าและสะกดไว้ ได้ครับผมจะช่วยเอง ไม่รู้เป็นเพราะเธอโดนใจหรือผมฉลาด ผมเร่งเปิดประตูเข้าไปพลิกที่นอนด้านซ้ายมือแล้วใช้กุญแจมอเตอร์ไซค์ขูดเอาคราบเทียนไขที่ขีดเขียนเป็นอักขระไว้จนเละไม่พอต้องกันเหนียวอีกชั้นผมคิด น้าเกสรครับน้าเกสร โอ้ยเอาไรไหมปลุกน้าทำไม น้าปวดฉี่ไหมครับ ได้ยินแบบนั้นน้าเกสรนิ่งไปครูก่อนพยักหน้าน้อยๆดีเลยครับมาผมจะพยุงไป ผมพยุงน้าให้นั่งขึ้น ตามความถนัดส่วนตัวแกทำท่าจะเบี่ยงลงด้านขวาของเตียงผมค้อมตัวลงไปกระชากขาทั้งสองข้างกลับมาพร้อมดึงเข้าหาตัวจนถึงขอบ น้าแกตกใจร้องลั่นด่าผมเสียชุดใหญ่ ขอโทษทีครับน้าตรงนั้นผมทำน้ำหกไว้เดี๋ยวน้าเลื่อน โอ้ย ก็บอกกันดีๆสิ เนี่ยสินกระจายหมดเลยฉี่เล็ดด้วย อ้าวโชคเป็นของข้าพเจ้าสินะเนี่ยผมอุทานในใจ หันไปมองที่ระเบียงหญิงสาวร่างโปร่งแสงลอยเอ่ยเข้ามากล่าวสั้นๆแล้วจากหายไป ขอบคุณนะ แล้วคืนนั้นก็ผ่านไปได้ด้วยดีรวมถึงอีก 2-3 คืนต่อมา วันที่ออกจากโรงพยาบาลช่วงที่แม่กับน้ารอยาผมออกไปซื้อน้ำความบังเอิญที่ผมโคตรสะใจเกิดขึ้น พยาบาลมีอายุนางนั้นผมจำได้หล่อนกำลังเดินสวนมาทางผมพอดี คุณพยาบาลครับ คะ ว่ายังไงเอ่ยให้ช่วยอะไรคะ หล่อนถามตามลักษณะนางฟ้าชุดขาว เฮ้ยจะว่ายังไงดี พอดีพยาบาลแอมเขาฝากมาบอกนะครับว่าตอนนี้ออกมาได้แล้วนะจะแวะไปหา ผมไปนะครับ ผมเดินจากมาทิ้งใบหน้าซีดเผือดของนางไว้เบื้องหลัง จากนี้จะเป็นยังไงต่อก็ช่างไม่ใช่เรื่องของผม ในสมองตะโกนลั่น สะใจโว้ย เรื่องราวก็มีเท่านี้ครับ
และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงไปเพียงเท่านี้ครับ หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะชอบกันนะครับ ผิดเพี้ยนไปแต่อย่างใด แอดมินก็ขอกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย ร่วมสนุกได้โดยการคอมเมนต์ใต้คลิปเช่นเคย หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะหลอนไปกับพวกเราในค่ำคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ